เอา ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา 23 นาที ของวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2568 ที่บ้านหนองขุ่นนะครับ บ้านหนองขุ่น หมู่ 7 นะครับ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่วัดศิริโพธิ์คำนะครับเด้อ วัดศิริโพธิ์คำ เพิ่นมีการเตรียมการเตรียมงานที่ฉลองบุญใหญ่ ฉลองบุญใหญ่นะครับ สงกรานต์นี่แหละครับ นะครับ เพิ่นก็มีการเตรียมวัดเตรียมวา อาคารสถานที่เพิ่นนะครับ พี่น้องญาติโยมเพิ่นก็มาซอยกันตกแต่งนะครับ ก็สิขอรายงานนะครับ รายงานความคืบหน้าของแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับเด้อ อันนี้ประตูทางเข้านะครับเนาะ แม่ออกแม่ตนเพิ่นก็มาร่วมพัฒนาร่วมสร้างร่วมแปลงนะครับเนาะ นี่เป็นความคืบหน้าของการเตรียมวัดเตรียมวานะครับเด้อ อากาศร้อนเด้อมื้อนี้ มื้อนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ อากาศเริ่มร้อน เมื่อวานนี้หนาว แต่มื้อนี้ร้อนแล้วนะครับ เพิ่นมาเตรียมมาเด้ เพิ่นมาเตรียมวัดเตรียมวา ถือว่างามแล้วเด้ครับ งาม งามแล้วนะครับเนาะ แต่ยังสิเฮ็ดต่อๆ ไปอีกเรื่อยๆ นะครับเด้อ นะครับ นะครับเนาะ อันนี้หมอลำสิมางานกับศิลปินผู้ไทยนะครับเด้อ ศิลปินผู้ไทยสิมางานนะครับ มาเก็บภาพมาฝากซะเกิน รายงานความคืบหน้าเพิ่นซะเกินนะครับพี่น้องเด้อ มาเตรียมการเตรียมงานนำกันนะครับ โอ้โห ผลงานอยู่เด้ งามดี งามดีนะครับเด้อ เตรียม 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 เตรียมนะครับเนาะ โอ้โห คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นก็มาร่วมพัฒนามาร่วมเฮ็ดนำกันนะครับเด้อ เอาสิพาเลาะๆ เก็บภาพเลาะๆ นะครับ เลาะๆ เก็บภาพมาฝากพี่น้องเฮาหลายๆ บ่อนนะครับเด้อ อันนี้ก็ตรงที่พระธาตุยาคูยวนเพิ่นนะครับ พระธาตุยาคูยวนเพิ่นนะครับ เพิ่นมาตกมาแต่งมาอ้อมมาละนะครับเนาะ เอาเก็บภาพมาฝากรายงานความคืบหน้าแต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้ก็วันที่ 25 มีนาคม 2568 ที่วัดศิริโพธิ์คำนะครับเด้อ ความคืบหน้าเอาครับ ท่านผู้ใหญ่บุญเลิศ เชื้อบุญนะครับ ซอยผู้ใหญ่บ้าน ทั้งผู้ใหญ่บ้านนำ ผู้ใหญ่บุญมี ชัยนา <laughs> ผู้ใหญ่เด่นนะครับ เออ งามตัวละ งามงามครับพี่น้องเอ้ย งามดีครับ บ่ทันแล้วเด้ครับ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว บ่ทันทั่วอยู่ เนาะ เก็บภาพมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เก็บภาพรวมๆ มาฝากนะครับเนาะ <coughs> ก็พุ้นแล้วครับ ฮอดมื้อฮอดเว็นก็พุ้นละ 14 15 พุ้นละติ 4 15 16 พุ้นละครับ มื้อบุญเพิ่นเนาะ ที่นี่ที่วัดศิริโพธิ์คำ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นกำลังสิตกแต่งประดับประดานะครับ บริเวณวัด จะพาเลาะๆ เบิ่งครับ เก็บภาพเนาะ นะครับเนาะ โรงอาหารนะครับเนาะ โรงอาหาร โรงครัว ห้องครัวนะครับ พ่อขันแม่สมเกื้อหนองขุ่นนะครับ อันนี้คือหอระฆัง หอระฆังเพิ่นก็สิฉลองปีนี้แหละนำกัน หอระฆัง หอไตร โบสถ์นะครับเนาะ สามจุดเพิ่นสิฉลองนะครับเนาะ เฮ็ดไว้ และจะสมบูรณ์ เพิ่นก็สิร่วมกันเฉลิมฉลองนะครับ โอ้ โอ้ งามดีอยู่เลยครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงามดีอยู่ครับ อ๋อ เพิ่นมีฉัตร ไป ไป เอา เลาะเบิ่งครับ เลาะเบิ่ง เนาะ โอเคนะครับเนาะ สิพาไปเบิ่งรอบๆ บริเวณข้างนอกอีกทีหนึ่ง ที่ใด สวยงามอยู่ครับผมพี่น้อง สวยงามดีอยู่ ตกแต่งแล้วนะครับเนาะ โอ้ ขึ้นมาเบิ่งทางศาลาอีกมุมหนึ่งเด้อ อีกมุมหนึ่งเด้อ กำลังมัดโส่งมัดเสื่ออยู่ มัดผ้ามัดแพรอยู่เด้อ ฮ้อนอ้าว มื้อนี้อากาศฮ้อนอยู่เด้มื้อนี้ ฮ้อนอ้าวอยู่ ขออนุญาตเด้อ ย่างเดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งก่อน ไปนะครับเนาะ อันนี้บนศาลาวัดเพิ่นได้มาเก็บมาแต่งไว้นะครับเด้อ เห็นเทิงศาลาเด้อ เทิงศาลานะครับเนาะ <coughs> เทิงศาลาเพิ่นก็ตกแต่งแล้วล่ะครับ แต่ยังบ่ทันแล้ว สิเฮ็ดอีกอยู่นะครับเนาะ <coughs> โอ้ ยิ่งใหญ่อยู่ครับผมพี่นะ ยิ่งใหญ่อยู่ แต่บ่ได้เปิดไฟแล้วนี่ บ่ได้เปิดไฟนะครับเนาะ บ่ได้เปิดไฟ ก็เลยสิมืดๆ แน่นะครับเนาะ เก็บภาพครับ บนศาลาเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ พุ่นนี่อุปกรณ์ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เตรียมไว้ก็ครับ หลายเด้อครับ สินำไปตกแต่งทั้งหมดแล้วเนาะหมู่นี้นะครับ เพิ่นสินำไปตกแต่งทั้งหมดแล้วนี่ ทั้งหมดนี่นะครับ อีกบักหลายเลย หลายเลยครับ อุปกรณ์เพิ่นเตรียมไว้นะครับเนาะ สวยการสวยงาม โอ้โห ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ สวยงามมากๆ เลยครับพี่น้อง สวยงามมากๆ เลยนะครับเด้อ โอเคนะครับเนาะ พาไปเบิ่งข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ ไปดู มื้อนี้วันที่ 25 มีนาคม 2568 ที่วัดศิริโพธิ์คำ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นใหญ่ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะไปเตรียมงานเฮ็ดฉลองช่วงสงกรานต์นะครับ 14 15 16 พุ้นแหละครับเนาะ นะ ดูรอบมุมนี้กันนะครับ นะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาปัดมากวาดนะครับเด้อ พี่น้องเพิ่นก็มาปัดมากวาดทำความสะอาดบริเวณซอยๆ กันนะครับ ทุกคน ออกมาทุกมื้อแหละครับ เพิ่นก็เก็บครอบครัวละ 1,000 บาทนะครับพี่น้องเด้อ งานชาวบ้านชาวเมืองก็ครอบครัวละ 1,000 บาท ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำผู้ซอยก็อีกคนละ 2-3 พันจังซี่แหละครับ ผมก็จื่อบ่ได้นะครับเนาะ แต่ส่วนชาวบ้านก็เก็บกันครอบครัวละ 1,000 บาทนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ สิพาไปเบิ่งรอบๆ นะครับ อันนี้บริเวณรอบๆ นะครับ รอบๆ นะครับเนาะ เห็นนะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆ เพิ่นนะครับเนาะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตรงหอไตร หอไตรปิฎกที่เพิ่นสร้างไว้ ก็สิฉลองปีนี้แหละครับ นะครับ หอไตรเก่าแก่ มาบำรุงปรับปรุงเป็นครั้งที่ 3 แล้วครับนี่ เป็นรูปแบบใหม่แหละ รูปแบบเก่าก็สิแหลมนะครับเนาะ เพิ่นสูบน้ำออกทำความสะอาดข้างล่างแล้วนะครับเนาะ อันนี้หอไตร หอไตร สร้างขึ้นใหม่นะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะครับเนาะ รูปแบบเก่าก็จะเป็นหอแหลมๆ นะครับเนาะ ตามแบบฉบับนะครับเนาะ อันนี้ก็มาใหม่นะครับ เก็บภาพมาฝากกับพี่น้องเด้อ ความคืบหน้านะครับ ความคืบหน้านะครับเนาะ เอาครับผม ขอบคุณพี่น้องเขาติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่ามีครับทุกคน โชคดีครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับเด้อ ครับผม คุณพระคุ้มครองครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ